ซีรีส์ Naturia เป็นซีรีส์ที่เต็มไปด้วยพืชพันธุ์และแมลงให้เราได้สร้างสรรค์กัน สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy นะครับผมสำหรับจักรวาลการ์ดยูกิโอในคลิปนี้นะครับบอกก่อนเลยว่าน่าจะเป็นคลิปที่ผมทำแบบจำนวนการ์ดต่อคลิปเยอะที่สุดเป็นอันดับต้นๆเลยแหละครับผมเพราะว่าวันนี้ผมจะเอาการ์ด สามสิบสาม มอนสเตอร์ Naturia มาพูดคุยให้กับทุกคนฟังนะครับมอนสเตอร์ Naturia นะครับถ้าเป็นชื่อภาษาญี่ปุ่นมันก็จะชื่อนาชูนะครับผมอ่าซึ่งก็ในคลิปนี้ผมก็จะพูดชื่อเป็นภาษาญี่ปุ่นพวกมอนสเตอร์ Naturia นะครับหรือพวกนาชูอย่างนี้ก็จะเป็นมอนสเตอร์ที่ผมใช้คำว่าพวกเขาอาศัยอยู่ในป่านะครับเออคือแบบแต่ละตัวดูมีความน่ารักน่าชังมากเลย แล้วจำนวนการ์ดที่มันเยอะขนาดนี้ก็ต้องบอกเลยว่าส่วนใหญ่นะจะเป็นมอนสเตอร์ที่ใช้คำว่าไม่ค่อยแข็งแรงสักเท่าไหร่ครับผมเออจะเป็นแบบมอนสเตอร์ตัวเล็กๆน้อยๆน่ารักน่ารักอะไรเงี้ยแล้วก็จะบอกว่าอันนี้เป็นแค่ part แรกนะครับแม่ง part แรกก็ไปแล้ว สามสิบสามใบใช่ไหมเดี๋ยวจะเหลือเป็นพวกแบบว่ามอนสเตอร์ synchro แล้วก็การ์ดเวทมนต์กับดักที่เราจะเอามาคุยกันใน part สองนะครับโอเคก็วันนี้เนี่ยเราจะมารู้จักพวกการ์ดที่เป็นการ์ดส้มก่อนมอนสเตอร์ที่แบบเป็นตัวเอฟเฟกต์บ้างเป็นตัว tuner บ้างเนาะเพราะว่าเขาก็มีเป็นตัว synchro อย่างที่ว่าไปนั่นเองนะครับแล้วก็ tuner นี่ต้องบอกเลยว่าค่อนข้างเยอะนะแล้วบอกได้เลยว่าที่ทำได้หนึ่งคลิป สามสิบสามใบอย่างเงี้ยเป็นเพราะว่าเอฟเฟกต์ของพวกมันเนี่ยไม่ค่อยได้มีอะไรซับซ้อนครับด้วยความที่มันค่อนข้างอ่อนแอนะครับก็เน้นจำนวนเยอะๆนะครับแล้วก็เอามา support กันด้วยเอฟเฟกต์นู่นเอฟเฟกต์นี่ของพวกมันเองเออผมก็รู้สึกว่าเป็น deck ที่น่าจะมีวิธีการเล่นที่น่าสนใจนะครับเดี๋ยวใครเคยมีประสบการณ์ก็สามารถมาแชร์กันได้ว่าเอาเจ้าพวกนาชูพวกนี้ไปใช้ในจุดประสงค์ไหนกันบ้างเนาะเพราะเอฟเฟกต์ของพวกมันก็ต้องบอกว่าถึงจะไม่ซับซ้อนมันก็จะดูแบบไม่ค่อยมีความเป็นทิศทางโดยอัตโนมัติขนาดนั้นครับเออเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะมีอะไรบ้างนะมาดูกันที่การ์ดใบแรกก่อนเลยนะครับผมการ์ดใบนี้คือนาชูเชอรี่ครับผมนาชูเชอรี่เป็นมอนสเตอร์ tuner ธาตุดินเผ่าพืชเลเวลหนึ่งพลังโจมตีป้องกันสองร้อยการ์ดใบนี้นะครับถ้าหากว่ามันอยู่บน field แล้วถูกอีกฝ่ายหนึ่งส่งลงสุสานไปเมื่อไหร่นะครับเราจะสามารถเลือกนาชูเชอรี่สองตัวหรือหนึ่งตัวก็ได้เลือกจากใน deck อัญเชิญลงมาบน field ในสภาพคว่ำหน้าตั้งป้องกันแบบพิเศษครับการ์ดใบต่อไปนาชูเนิร์ฟครับผมนาชูเนิร์ฟเป็นมอนสเตอร์ tuner ธาตุดินเผ่าพืชเลเวลหนึ่งพลังโจมตีสองร้อยป้องกันสามร้อยการ์ดใบนี้นะครับถ้าหากว่าอีกฝ่ายหนึ่งมีการใช้งานเอฟเฟกต์ของการ์ดเวทมนต์กับดักเราสามารถ release มอนสเตอร์ติดชื่อนาชูหนึ่งตัวที่อยู่บน field ของเราทำให้เอฟเฟกต์นั้นไร้ผลแล้วก็ทำลายทิ้งไปได้ครับการ์ดใบต่อไปนาชูมอสกิโตครับผมนาชูมอสกิโตเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุดินเผ่าแมลงเลเวลหนึ่งพลังโจมตีสองร้อยป้องกันสามร้อยตราบใดที่มีมอนสเตอร์ติดชื่อนาชูหงายอยู่บน field ของเรายกเว้นตัวของมอสกิโตเองนะการ์ดใบนี้เนี่ยจะไม่ตกเป็นเป้าการโจมตีของอีกฝ่ายหนึ่งเลยครับนอกจากนั้นแล้วนะครับถ้าเกิดว่ามีมอนสเตอร์นาชูของเราถูกอีกฝ่ายหนึ่งโจมตีใช่ไหมโดยก็อาจจะเกิดความเสียหายจากการต่อสู้นะครับแต่ตราบใดที่มีนาชูมอสกิโตตัวนี้อยู่บน field ความเสียหายที่เราจะได้รับนั้นอีกฝ่ายหนึ่งจะต้องได้รับไปแทนครับการ์ดใบต่อไปนาชูโมคริกเก็ตครับผม นาชูโมคริกเก็ตเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุดินเผ่าแมลงเลเวลหนึ่งพลังโจมตีป้องกันศูนย์ครับการ์ดใบนี้มีอยู่สองเอฟเฟกต์นะครับโดยแต่ละเอฟเฟกต์นั้นเราสามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งเอฟเฟกต์ที่หนึ่งนะครับคือในช่วง main phase ของเราหรือของอีกฝ่ายหนึ่งเราสามารถ release การ์ดใบนี้ได้นะครับเมื่อเรา release การ์ดใบนี้เสร็จปุ๊บเลือกมอนสเตอร์นาชูหนึ่งตัวจากใน deck ของเราอัญเชิญลงมาบน field แบบพิเศษครับและทีนี้ถ้าหากว่าบน field ของอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยมีมอนสเตอร์ที่พลังโจมตีสูงที่สุดใน field ณตอนนั้นนะครับเอฟเฟกต์ที่อัญเชิญของเจ้าตัวโมคริกเก็ตตัวนี้สามารถอัญเชิญได้สองตัวเลยครับผมอ่าซึ่งก็เป็นไปได้สูงเหมือนกันว่ามอนสเตอร์ที่พลังโจมตีสูงที่สุดบน field ณตอนนั้นเนี่ยจะเป็นมอนสเตอร์ของอีกฝ่ายหนึ่งเนาะเพราะว่าอย่างที่บอกครับตัวนาชูเนี่ยพลังโจมตีค่อนข้างน้อยครับผมเน้นเอฟเฟกต์กันเป็นหลักนั่นเองนะส่วนเอฟเฟกต์ที่สองนะครับคือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้อยู่ในสุสานปุ๊บและอีกฝ่ายหนึ่งมีการอัญเชิญมอนสเตอร์จาก Extra Deck ลงมาหรือจะเป็นเราก็ได้นะครับที่อัญเชิญมอนสเตอร์จาก Extra Deck แต่ต้องเป็นมอนสเตอร์ติดชื่อนาชูเท่านั้นนะถ้าอีกฝ่ายหนึ่งหรือเรามีการอัญเชิญมอนสเตอร์จาก Extra Deck ด้วยเงื่อนไขนี้เราก็จะสามารถอัญเชิญการ์ดใบนี้จากสุสานขึ้นมาบน field ได้ครับการ์ดใบต่อไปนาชูเลดี้บัคครับผมนาชูเลดี้บัคเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุดินเผ่าแมลงเลเวลหนึ่งพลังโจมตีป้องกันหนึ่งร้อยการ์ดใบนี้นะครับถ้าเรามีการอัญเชิญมอนสเตอร์ synchro ติดชื่อนาชูลงมาบน field ได้สำเร็จปุ๊บเราจะสามารถอัญเชิญการ์ดใบนี้จากสุสานลงมาบน field แบบพิเศษได้นอกจากนั้นแล้วนะครับใน turn ของเราช่วง main phase นั้นเราสามารถ release การ์ดใบนี้ไปได้เมื่อเรา release เสร็จแล้วเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อนาชูหนึ่งตัวบน field ของเราพลังโจมตีของมอนสเตอร์ตัวนั้นจะเพิ่มขึ้น หนึ่งพัน point ไปจนกว่าจะจบ turn นั้นครับการ์ดใบต่อไปนาชูแอนจอครับผมนาชูแอนจอเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุดินเผ่าแมลงเลเวลสองพลังโจมตีสี่ร้อยป้องกันสองร้อยการ์ดใบนี้นะครับถ้าหากว่าอีกฝ่ายหนึ่งมีการอัญเชิญมอนสเตอร์แบบพิเศษลงมาได้สำเร็จปุ๊บเนี่ยเราจะสามารถเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อนาชูหนึ่งตัวจากใน deck ของเราที่มีเลเวลสามหรือต่ำกว่าลงมาบน field แบบพิเศษได้ด้วยครับเออก็คือแปลกดีนะครับให้อีกฝ่ายหนึ่งอัญเชิญแบบพิเศษนะเราถึงจะสามารถใช้เอฟเฟกต์ของเจ้าแอนจอนี้ได้นะครับผมการ์ดใบต่อไปนาชูเอ็กแพลนครับผมนาชูเอ็กแพลนเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุดินเผ่าพืชเลเวลสองพลังโจมตี หนึ่งพัน ป้องกันเจ็ดร้อยการ์ดใบนี้นะครับถ้าหากว่ามันอยู่บน field และถูกส่งลงไปสุสานปุ๊บเราจะสามารถเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อนาชูหนึ่งตัวที่อยู่ในสุสานเอาเพิ่มขึ้นมาบนมือได้ครับการ์ดใบต่อไปนาชูคอสมอสบีดครับผมนาชูคอสมอสบีดเป็นมอนสเตอร์ tuner ธาตุดินเผ่าพืชเลเวลสองพลังโจมตี หนึ่งพัน ป้องกันเจ็ดร้อยการ์ดใบนี้นะครับถ้าอีกฝ่ายหนึ่งมีการอัญเชิญมอนสเตอร์แบบปกติลงมาได้สำเร็จปุ๊บเราจะสามารถเอาการ์ดใบนี้ที่อยู่บนมืออัญเชิญแบบพิเศษลงไปบน field ได้ครับการ์ดใบต่อไปนาชูซันฟลาเวอร์ครับผมนาชูซันฟลาเวอร์เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุดินเผ่าพืชเลเวลสองพลังโจมตีห้าร้อยป้องกันศูนย์การ์ดใบนี้นะครับถ้าหากว่าอีกฝ่ายหนึ่งมีการใช้งานเอฟเฟกต์ของมอนสเตอร์เมื่อไหร่เราสามารถ release มอนสเตอร์ติดชื่อนาชูบน field ของเรากับการ์ดใบนี้ไปได้นะครับเมื่อเรา release เสร็จแล้วทำให้เอฟเฟกต์นั้นไร้ผลแล้วก็ทำลายการ์ดใบนั้นทิ้งไปด้วยครับการ์ดใบต่อไปนาชู Triumph ครับผมนาชู Triumph เป็นมอนสเตอร์ tuner ธาตุดินเผ่าพืชเลเวลสองพลังโจมตีหกร้อยป้องกันหนึ่ พันห้าร้อย ครับ การ์ดใบนี้นะครับตราบใดที่มันยังหงายหน้าอยู่บน field ของเราทุกครั้งที่อีกฝ่ายหนึ่งมีการใช้งานเอฟเฟกต์ของเวทมนต์กับดักมอนสเตอร์นาชูที่อยู่บน field ของเราณเวลานั้นพลังโจมตีจะเพิ่มขึ้น ห้าร้อย ไปจนกว่าจะจบ End Phase ครับการ์ดใบต่อไปนาชูไปนาโปครับผมนาชูไปนาโปเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุดินเผ่าพืชเลเวลสองพลังโจมตีป้องกันหนึ่งร้อยครับแหมมาเป็นสับปะรดเฉียวเจ้าตัวนี้นะครับชอบชื่อมันมากไปนาโปนะเอฟเฟกต์ของมันนะครับคือตราบใดที่มันหงายหน้าอยู่บน field ของเราแล้วทีนี้มอนสเตอร์ที่หงายหน้าอยู่บน field ของเราตัวอื่นๆณเวลานั้นด้วยนะครับจะกลายเป็นมอนสเตอร์เผ่าพืชทั้งหมดเลยครับและในช่วง standby phase ของเรานะครับถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้อยู่ในสุสานปุ๊บแล้วบน field ของเราณเวลานั้นไม่มีการ์ดเวทมนต์กับดักเราจะสามารถอัญเชิญการ์ดใบนี้จากสุสานขึ้นมาบน field แบบพิเศษได้ครับโดยเอฟเฟกต์การอัญเชิญแบบพิเศษของตัวไปนาโปนี้นะครับไม่สามารถทำได้ถ้าเกิดว่าตอนนั้นบน field ของเรามีตัวนาชูไปนาโปอยู่อีกตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ถ้ามีมอนสเตอร์เผ่าพืชหรือมอนสเตอร์เผ่าสัตว์ป่าตัวอื่นอยู่เราก็ไม่สามารถอัญเชิญแบบพิเศษด้วยวิธีนี้ได้ด้วยครับการ์ดใบต่อไปนาชูบีนส์ครับผมนาชูบีนส์เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุดินเผ่าพืชเลเวลสองพลังโจมตีหนึ่งร้อยป้องกัน หนึ่งพันสองร้อย เอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้นะครับ turn ละครั้งมันจะไม่ถูกทำลายจากการต่อสู้ได้ครับนอกจากนั้นแล้วนะครับถ้าหากว่าการ์ดใบนี้ที่หงายหน้าอยู่บน field ตกเป็นเป้าการโจมตีของอีกฝ่ายหนึ่งเมื่อไหร่ปุ๊บอีกฝ่ายหนึ่งจะต้องได้รับความเสียหายไป ห้าร้อย point ครับการ์ดใบต่อไปนาชูสติงบัคครับผมนาชูสติงบัคเป็นมอนสเตอร์ tuner ธาตุดินเผ่าแมลงเลเวลสามพลังโจมตีสองร้อยป้องกันห้าร้อยการ์ดใบนี้นะครับถ้าหากว่ามอนสเตอร์ติดชื่อนาชูบน field ของเราตกเป็นเป้าการโจมตีเราจะสามารถส่งการ์ดใบนี้ที่อยู่บน field ลงสุสานไปได้ทำให้การโจมตีนั้นไร้ผลแล้วก็ Battle Phase นั้นจะจบลงทันทีครับการ์ดใบต่อไปนาชูบัตเตอร์ฟลายครับนาชูบัตเตอร์ฟลายเป็นมอนสเตอร์ tuner ธาตุดินเผ่าแมลงเลเวลสามพลังโจมตีห้าร้อยป้องกัน หนึ่งพันสองร้อย เอฟเฟกต์ของมันนะครับ turn ละครั้งเวลาที่อีกฝ่ายหนึ่งมีการประกาศโจมตีปุ๊บเราสามารถเอาการ์ดที่อยู่ใบบนสุดของ deck เรานั้นหนึ่งใบส่งลงไปสู่สุสานและทำให้การโจมตีนั้นไร้ผลได้ครับการ์ดใบต่อไปนาชูฟลายไฟครับผมนาชูฟลายไฟเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุดินเผ่าแมลงเลเวลสามพลังโจมตีแปดร้อยป้องกัน หนึ่งพันห้าร้อย การ์ดใบนี้นะครับตราบใดที่มันหงายหน้าอยู่บน field พลังโจมตีป้องกันของมอนสเตอร์ที่อยู่บน field อีกฝ่ายหนึ่งนะครับจะลดลงสามร้อย point คูณจำนวนมอนสเตอร์นาชูที่อยู่บน field ของเราครับนอกจากนั้นแล้วนะครับ turn ละครั้งเราสามารถเลือกมอนสเตอร์ที่อยู่บน field ของอีกฝ่ายหนึ่งได้โดยที่ต้องเป็นตัวมอนสเตอร์ที่พลังป้องกันศูนย์นะแล้วเราจะสามารถเอามอนสเตอร์ตัวนั้นมาควบคุมได้จนกว่าจะจบ end phase ครับแหมดีนะมันใช้ได้แค่ turn ละครั้งไม่งั้นมันจะเป็นการ์ดที่ค่อนข้างโกงในกับใครก็ตามที่บังอาจใช้มอนสเตอร์ที่พลังป้องกันศูนย์แต่พลังโจมตีเยอะๆอย่างเงี้ยนะครับการ์ดใบต่อไปนาชูมารอนครับผมนาชูมารอนเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุดินเผ่าพืชเลเวลสามพลังโจมตี หนึ่งพันสองร้อย ป้องกัน เจ็ดร้อย การ์ดใบนี้ถ้าเกิดว่าเราสามารถอัญเชิญมันลงมาได้สำเร็จนะครับเลือกมอนสเตอร์นาชูหนึ่งตัวที่อยู่ใน deck ของเราส่งลงสุสานไปนอกจากนั้นแล้ว turn ละครั้งถ้าเกิดว่ามีมอนสเตอร์ติดชื่อนาชูอยู่ในสุสานของเรานะครับเราสามารถเลือกสองตัวกลับเข้าไปใน deck ได้ครับเมื่อเอากลับเข้าไปใน deck เสร็จแล้วปุ๊บจั่วการ์ดจาก deck หนึ่งใบครับผม การ์ดใบต่อไปนาชูแร็กวีดครับผมนาชูรักวีดเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุดินเผ่าพืชเลเวลสามพลังโจมตี หนึ่งพันสองร้อย ป้องกัน สองพัน ครับ การ์ดใบนี้นะครับถ้าหากว่าอีกฝ่ายหนึ่งมีการจั่วการ์ดจาก deck ขึ้นมานอกจากช่วง draw phase นะเราจะสามารถเอาการ์ดใบนี้ที่อยู่บน field ส่งลงไปสุสานได้แล้วเราก็จะจั่วการ์ดจาก deck ได้สองใบด้วยครับผมนี่เป็นการแบบจั่วขิงจั่วขิงอีกฝ่ายหนึ่งจั่วใช่ไหมเราขอจั่วบ้างดิอะไรเงี้ยจั่วได้สองใบเลยด้วยการ์ดใบต่อไปนาชูร็อกครับผมนาชูร็อกเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุดินเผ่าหินผาเลเวลสามพลังโจมตี หนึ่งพันสองร้อย ป้องกัน หนึ่งพันสองร้อย การ์ดใบนี้นะครับเวลาที่มีการใช้งานการ์ดกับดักขึ้นมาปุ๊บเราสามารถเอาการ์ดใบบนสุดของ deck หนึ่งใบส่งลงสุสานไปแล้วก็อัญเชิญการ์ดใบนี้จากบนมือลงไปบน field แบบพิเศษได้โดยเอฟเฟกต์นี้สามารถใช้งานใน turn ของอีกฝ่ายหนึ่งได้ด้วยนะครับผมซึ่งถือว่าเป็นเอฟเฟกต์ที่ดีนะอีกฝ่ายหนึ่งใช้ก็ได้หรือเราใช้ก็ได้นะแค่ใช้การ์ดกับดักปุ๊บเนี่ยเราก็อัญเชิญการ์ดใบนี้ลงไปบน field แบบพิเศษได้แล้วนั่นเองครับการ์ดใบต่อไปนาชูโรสวิปครับผมนาชูโรสวิปเป็นมอนสเตอร์ tuner ธาตุดินเผ่าพืชเลเวลสามพลังโจมตีสี่ร้อยป้องกัน หนึ่งพันเจ็ดร้อย การ์ดใบนี้นะครับตราบใดที่มันหงายหน้าอยู่บน field turn ละครั้งอีกฝ่ายจะสามารถใช้การ์ดเวทมนต์กับดักได้เพียง turn ละครั้งเท่านั้นครับผม การ์ดใบต่อไปนาชูคาเมเรียครับผมนาชูคาเมเรียเป็นมอนสเตอร์ tuner ธาตุดินเผ่าพืชเลเวลสี่พลังโจมตี หนึ่งพันสี่ร้อย ป้องกัน เจ็ดร้อย การ์ดใบนี้มีอยู่ถึงสามเอฟเฟกต์เลยแต่ละเอฟเฟกต์นั้นเราสามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งนะครับเอฟเฟกต์ที่หนึ่งคือถ้าการ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญลงมาได้สำเร็จนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบปกติหรือแบบพิเศษปุ๊บเนี่ยเราจะสามารถเอาการ์ดติดชื่อนาชูหนึ่งใบจากใน deck ส่งลงสุสานไปได้ส่วนเอฟเฟกต์ที่สองตราบใดที่มันหงายหน้าอยู่บน Monster Zone นะครับเวลาที่เราจะมีการ release monster เพื่อใช้งานเอฟเฟกต์ของ monster นาชูนะมันก็จะมีหลายใบใช่ไหมที่บอกว่า release และใช้เอฟเฟกต์ได้นะครับแทนที่จะใช้ monster release นั้นนะครับเราสามารถส่งการ์ดใบบนสุดของ deck สองใบลงไปสุสานได้ครับผมและเอฟเฟกต์ที่สามนะครับคือถ้าอีกฝ่ายหนึ่งมีการอัญเชิญมอนสเตอร์แบบปกติหรือแบบพิเศษลงมาได้สำเร็จปุ๊บเราจะสามารถเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อนาชูหนึ่งตัวจากในสุสานอัญเชิญแบบพิเศษลงมาบน field ได้ครับการ์ดใบต่อไปนาชูการ์เดียนครับผมนาชูการ์เดียนเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุดินเผาพืชเลเวลสี่พลังโจมตี หนึ่งพันหกร้อย ป้องกัน สี่ร้อย ครับนี่เริ่มมาโซนที่พลังโจมตีสูงๆกันบ้างแล้วนะเอฟเฟกต์ของเจ้านี่นะครับถ้าอีกฝ่ายหนึ่งมีการอัญเชิญมอนสเตอร์ลงมาได้สำเร็จเมื่อไหร่พลังโจมตีของการ์ดใบนี้จะเพิ่มขึ้น สามร้อย point ไปจนกว่าจะจบ End Phase ครับการ์ดใบต่อไปนาชูคลิฟครับผมนาชูคลิฟเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุดินเผาหินผาเลเวลสี่พลังโจมตี หนึ่งพันห้าร้อย ป้องกัน หนึ่งพัน การ์ดใบนี้นะครับถ้าหากว่ามันถูกส่งจากบน field ลงไปสุสานปุ๊บเราจะสามารถเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อนาชูหนึ่งตัวที่มีเลเวลสี่หรือต่ำกว่าเอามอนสเตอร์หนึ่งตัวนั้นอัญเชิญแบบพิเศษลงมาบน field ในสภาพตั้งโจมตีครับการ์ดใบต่อไปนาชูสตรอเบอรี่ครับผมนาชูสตรอเบอรี่เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุดินเผาพืชเลเวลสี่พลังโจมตี หนึ่งพันหกร้อย ป้องกัน หนึ่งพ พันสองร้อย การ์ดใบนี้ถ้าอีกฝ่ายหนึ่งมีการอัญเชิญมอนสเตอร์แบบปกติหรือแบบพิเศษลงมาได้สำเร็จเมื่อไหร่เราสามารถเลือกมอนสเตอร์หนึ่งตัวนั้นได้เมื่อเลือกเสร็จแล้วนะครับพลังโจมตีของนาชูสตรอเบอรี่ตัวนี้จะเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อย point คูณจำนวนเลเวลของมอนสเตอร์ที่ถูกอัญเชิญลงมาครับซึ่งเอฟเฟกต์นี้สามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งนะการ์ดใบต่อไปนาชูสไปเดอร์แฟงครับผมนาชูสไปเดอร์แฟงเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุดินเผ่าแมลงเลเวลสี่พลังโจมตี สองพันหนึ่งร้อย ป้องกัน สี่ร้อย การ์ดใบนี้นะครับเราจะไม่สามารถประกาศโจมตีได้ถ้าหากว่าอีกฝ่ายหนึ่งไม่ได้มีการใช้งานเอฟเฟกต์ของมอนสเตอร์เวทมนต์กับดักใน turn นั้นนะครับแลกมากับที่พลังโจมตีของมันค่อนข้างสูงเนาะการ์ดใบต่อไปนาชูดราก้อนไฟครับนาชูดราก้อนไฟเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุดินเผ่าแมลงเลเวลสี่พลังโจมตี หนึ่งพันสองร้อย ป้องกัน สี่ร้อย การ์ดใบนี้นะครับมันจะไม่ถูกทำลายจากการต่อสู้กับมอนสเตอร์ที่มีพลังโจมตีตั้งแต่ สองพัน ขึ้นไปครับนอกจากนั้นแล้วพลังโจมตีของมันจะเพิ่มขึ้นตามจำนวนมอนสเตอร์ติดชื่อนาชูที่อยู่ในสุสานของเราตัวละ สองร้อย point กันเลยครับเออคือไอ้ตัวเนี้ยไม่ถูกทำลายจากการต่อสู้กับมอนสเตอร์ที่พลัง สองพัน ใช่ไหมหมายความว่าถ้ามีมอนสเตอร์นาชูอยู่ในสุสานของเรา สี่ ตัวอย่างนี้ พลังโจมตีของมันก็ สองพัน นะครับเท่ากับว่าเกือบๆจะเป็นอมตะจากการต่อสู้ได้เลยทีเดียวการ์ดใบต่อไปนาชูพัมคินครับผมนาชูพัมคินเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุดินเผาพืชเลเวลสี่พลังโจมตี หนึ่งพันสี่ร้อย ป้องกัน แปดร้อย การ์ดใบนี้นะครับถ้าหากว่าอีกฝ่ายหนึ่งมีมอนสเตอร์อยู่บน field แล้วเราสามารถอัญเชิญเจ้าตัวพัมคินนี้ลงไปบน field ได้สำเร็จเราจะสามารถเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อนาชูหนึ่งตัวจากบนมืออัญเชิญลงมาบน field แบบพิเศษได้ด้วยครับการ์ดใบต่อไปนาชูบีเทิลครับผมนาชูบีเทิลเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุดินเผ่าแมลงเลเวลสี่พลังโจมตี สี่ร้อย ป้องกัน หนึ่งพันแปดร้อย ครับการ์ดใบนี้ตราบใดที่มันหงายหน้าอยู่บน field ของเรานะครับทุกครั้งที่มีการใช้งานเวทมนต์บน field พลังโจมตีตั้งต้นของเจ้านี่กับพลังป้องกันตั้งต้นของเจ้านี่นั้นจะสลับกันครับใช้จังหวะแรกคือมันจะโจมตีแรงพอใช้อีกจังหวะหนึ่งปุ๊บมันจะกลายเป็นป้องกันแข็งแกร่งอะไรเงี้ยนะครับก็จะเป็นเอฟเฟกต์ที่ค่อนข้างป่วนตัวเองได้พอสมควรเหมือนกันนะเนี่ยการ์ดใบต่อไปนาชูไวโอ๊คครับผมนาชูไวโอ๊คเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุดินเผาพืชเลเวลสี่พลังโจมตี หนึ่งพันแปดร้อย ป้องกัน หนึ่งพันสี่ร้อย การ์ดใบนี้นะครับถ้าหากว่ามันตกเป็นเป้าเอฟเฟกต์ของการ์ดอีกฝ่ายหนึ่งเมื่อไหร่เราสามารถเอาตัวมันที่อยู่บน field เนี่ยลงไปสุสานได้นะครับเมื่อส่งลงไปสุสานแล้วปุ๊บเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อนาชูสองตัวที่มีเลเวลสี่หรือต่ำกว่าจากใน deck อัญเชิญลงมาบน field แบบพิเศษได้ครับโดยมอนสเตอร์ที่ถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาโดยเอฟเฟกต์นี้นะครับจะไม่สามารถประกาศโจมตีได้และในตอนจบ turn นั้นมันจะถูกทำลายลงไปด้วยครับเท่ากับว่าอัญเชิญมาเสร็จแล้วปุ๊บถ้าเอาจุดประสงค์ของ deck นี้นะเราก็ต้องอัญเชิญลงมาเพื่อใช้เป็นวัตถุดิบในการ synchro นั่นเองครับการ์ดใบต่อไปนาชูโฮสนิดเดิลครับผมนาชูโฮสนิดเดิลเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุดินเผาแมลงเลเวลสี่พลังโจมตี หนึ่งพันแปดร้อย ป้องกัน หนึ่งร้อย ครับการ์ดใบนี้คือถ้าหากว่าอีกฝ่ายหนึ่งมีการอัญเชิญมอนสเตอร์แบบพิเศษลงมาได้สำเร็จปุ๊บเราจะสามารถเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อนาชูหนึ่งตัวที่หงายหน้าอยู่บน field ของเรายกเว้นการ์ดใบนี้นะเอามอนสเตอร์ตัวนั้น release ไปใช่ไหมครับหลังจากนั้นเนี่ยทำลายมอนสเตอร์ที่อีกฝ่ายหนึ่งอัญเชิญแบบพิเศษลงมานั้นทันทีครับโดยเอฟเฟกต์นี้เราสามารถใช้งานใน turn ของอีกฝ่ายหนึ่งได้ด้วยนะครับ การ์ดใบต่อไปนาชูแมนทิสครับผมนาชูแมนทิสเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุดินเผ่าแมลงเลเวลสี่พลังโจมตี หนึ่งพันเจ็ดร้อย ป้องกัน หนึ่งพั พันห้าร้อย การ์ดใบนี้นะครับถ้าหากว่าอีกฝ่ายหนึ่งมีการอัญเชิญมอนสเตอร์ลงมาได้สำเร็จเมื่อไหร่เราจะสามารถเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อนาชูหนึ่งตัวจากบนมือของเราส่งลงไปสุสานแล้วก็ทำลายมอนสเตอร์ของอีกฝ่ายหนึ่งที่ถูกอัญเชิญลงมาได้เลยครับการ์ดใบต่อไปนาชูไฮเดนซี่ครับผมนาชูไฮเดนซี่เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุดินเผาพืชเลเวลห้าพลังโจมตี หนึ่งพันเก้าร้อย ป้องกัน สองพัน การ์ดใบนี้นะครับใน turn ที่มอนสเตอร์ติดชื่อนาชูบน field ของเรามีการใช้งานเอฟเฟกต์เนี่ยเราจะสามารถอัญเชิญการ์ดใบนี้จากบนมือลงไปบน field แบบพิเศษได้เลยการ์ดใบต่อไปนาชู Bamboo Shoot ครับผมนาชู Bamboo Shoot เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุดินเผาพืชเลเวลห้าพลังโจมตีป้องกัน สองพัน การ์ดใบนี้นะครับถ้าหากว่าเราอัญเชิญ Advance มันลงมาได้สำเร็จด้วยการ Release Monster ติดชื่อนาชูไปตราบใดที่มันหงายหน้าอยู่บน field อีกฝ่ายหนึ่งจะไม่สามารถใช้งานเอฟเฟกต์ของเวทมนต์แล้วก็กับดักได้เลยครับการ์ดใบต่อไปนาชูสแต็กครับผมนาชูสแต็กเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุดินเผาแมลงเลเวลหกพลังโจมตี สองพันสองร้อย ป้องกัน หนึ่งพันห้าร้อย การ์ดใบนี้ก็โอ้น่าจะเป็นตัวที่เลเวลสูงที่สุดแล้วเพราะว่ามันคือตัวสุดท้ายนะครับเอฟเฟกต์ของเจ้าตัวสแต็กนี้นะครับถ้าหากว่ามันมีการโจมตีแล้วก็ในช่วง Battle Step หรือในช่วงของ Damage Step เนี่ยและอีกฝ่ายมีการใช้งานเอฟเฟกต์มอนสเตอร์เวทมนต์กับดักขึ้นมาเนี่ยเราจะสามารถเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อนาชูหนึ่งตัวจากสุสานของเราเอามอนสเตอร์ตัวนั้นอัญเชิญแบบพิเศษลงมาบน field ได้เลยครับโดยเอฟเฟกต์นี้ของนาชูสแต็กสามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งนะครับผมเออโจมตีทีนึงอีกฝ่ายนึงขัดขืนอะไรปุ๊บเราได้มอนสเตอร์เพิ่มอย่างเงี้ยมันก็โอเคอยู่นะทั้งหมดนี้ก็จะเป็น สามสิบสาม ใบการ์ด Monster Effect and Tuner นะครับของซีรีส์ Naturia หรือ Nachu ที่ผมได้พูดไปให้ฟังนะครับก็ต้องบอกเลยว่าจำนวนเยอะจริงๆนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกนะเอฟเฟกต์มันก็ค่อยๆไล่ไปไล่ไปไล่ไปก็เพลินๆดีเอฟเฟกต์ไม่ได้มีความซับซ้อนต้องอธิบายเยอะนะครับก็เป็นตามนั้นเลยนะแล้วก็มันเป็นมอนสเตอร์ที่ผมเชื่อว่าดูมีความน่ารักนะครับเชื่อว่ามีคนจัด deck เนี้ยเพราะหนึ่งน่าจะเป็นคนชอบธรรมชาติสองคือน่าจะเป็นคนชอบการ์ดแนวแนวน่ารักน่ารักหน่อยใช่ไหมเพราะว่าพวกมันก็จะดูมีความเป็นพืชแมลงที่ดูน่ารักแล้วก็มีหินผาที่ดูน่าจิ้มลิ้มโผล่มาเป็นของแถมบ้างอะไรบ้างนะครับเออก็ใครเคยมีประสบการณ์รู้จักพวก deck เหล่านี้นะครับมีข้อแนะนำอะไรในการเล่นเจ้าพวกนี้ก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ส่วนในพวกมอนสเตอร์ synchro เวทมนต์กับดักนู่นนี่นั่นก็รอใน part ต่อไปของเจ้านี่นะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ